หล้าหล้า ไปเก็บผักกะแยงมาให้แม่ใส่ต้มปลาแหน่เด้อ
บ่ต้องไปไร่ไปนาก็มีผักกะแยงกินครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาชม มาเป็นกำลังใจให้กับช่องเฉลิมอุบลคนดอนมดแดงครับพี่น้อง ยังฮักกันคือเก่าเนาะครับพี่น้อง ยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะผักกะแยงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ เฉลิมอุบลคนดอนมดแดงปลูกไว้กินอยู่เฮือนครับพี่น้อง ไปเลาะไปเบิ่งนามันไกลครับ ลางเทื่อบ่ได้ไปดู๋ปานใดนะครับเนาะ นาอยู่ต่างอำเภอครับ แต่ว่าหั้นอยากผักกะแยงคือแต่พ่อแต่แม่เฮานะครับ แต่ก่อนนำไร่นำนาเนาะ ผักกะแยงหลายหลายครับพี่น้อง หอมนะครับ ย่างไปเนี่ย เขาจะว่าร้องเพลงกันพุ้นละ หอมดอกผักกะแยงนะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ครับพี่น้องนี่ เอาไว้เฮือนเลยครับเนาะ บ่ต้องไปเลยครับ นี่ ปลูกใส่กระถางไว้พี่น้องเนี่ย นี่ครับ ปลูกลงในกระถางเลย กำลัง โอ้ย งามขนาดครับพี่น้องครับ เฮาอยากกินยามใดเฮาก็เด็ดกินครับพี่น้องเนี่ย สะดวกสบายครับ นี่ผมเด็ดไปกินแล้วครับพี่น้อง นี่เด็ดยอดมัน แฮ่งเด็ดมันแฮ่งแตกครับพี่น้อง ว่าแต่คิดอยากยามใดก็มาเด็ดเอาไปใส่แกง ใส่อ่อม ใส่หยังได้ครับพี่น้อง แกงปลา ต้มปลา ต้มปลาใส่ผักกะแยง แกงหน่อไม้ส้มใส่ผักกะแยงก็ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานเฮา ผักกะแยงนี่ใส่ได้หลายเมนูครับพี่น้อง เพราะกลิ่นมันหอม ถ้าอยู่นาข้าวเนี่ยเขาก็ว่าเป็นวัชพืชเด้ เป็นแนวกวนข้าวกวนหยังให้มันงาม แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่ถือสาแล้วครับ เอามาแกงแล้วเนาะ นะครับ เอามาแกงใส่ปลา แกงใส่หยังเลยล่ะ แซ่บๆเลยเนาะ หอมฉุนดีครับพี่น้อง รสเผ็ดร้อนเนี่ย เจริญอาหารตั๊ว สำหรับวิธีการปลูกนะครับพี่น้องเนาะ เฮาปลูกใส่กระถาง เฮาก็นี่ครับ นี่ ของผมนี่เป็นกระถางบ่ได้เจาะรูเลยครับพี่น้อง กระถางบ่ได้เจาะรูครับ ผมจะเอาน้ำขังไว้นะครับ ขังไว้นิดนึงนะครับเนาะ ก็บ่ขังหลายครับ ขังบ่ให้มันเปียกๆ แฉะๆ นิดนึงนะครับ ขังหลายก็ย้านยุงมาไข่ใส่นะครับ ก็เลยบ่ขัง พอเปียกๆ นิดนึงครับพี่น้อง นี่ประมาณนี้ครับ ผมเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะ บ่ให้ถืกฝนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันจะหลายเนาะ ครับ เฮาก็หด มันมักแฉะครับ ผักกะแยงมันมักแฉะๆ นะครับ ถ้าดินแห้งมันก็จะออกดอกเพื่อ เฮาต้องพยายามหมั่นเด็ดไปกินครับ ต้องพยายามหมั่นเด็ดยอดมันนะครับ ครับ หมั่นเด็ดยอดไปกินนะ ฤดู เพื่อให้มันแตกนะครับ ถ้าเฮาบ่เด็ดมันก็จะบ่แตกนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหยังวะติ ปุ๋ยก็บ่หยังครับ ใส่ขี้งัวนี่ครับพี่น้อง ง่ายๆ บ้านเฮานี่ล่ะ แค่ใส่ขี้งัว ไผมีขี้ไก่ขี้งัวก็ใส่ได้เบิดนะครับ แค่นี้ก็งามแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องไปใส่หยังครับ สมุนไพรดีๆ บ้านเฮานะครับ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ บ่ต้องลำบากไปไฮ่ไปนา ไปไกลไปกวางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลูกไปกินกันเฮานี่ล่ะ ของดีควรมีประจำบ้านครับ ผักกะแยง เชิญชวนพี่น้องมาปลูกไปกินเด้อครับเด้อเนาะ ยามต้มปลา ต้มหยังก็เอามาใส่ครับพี่น้อง แซ่บๆ หอมๆ เจริญอาหารตั๊ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้เนาะ หามาปลูกเด้อ ผู้ใดอยากปลูกครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆ ครับ ดูแลก็ง่ายๆ บ่ยากครับ ครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาติดตามชมเป็นกำลังใจให้เสมอมาครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อครับ มีความสุขทุกๆ คนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ